สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามกับ channel รีวิวพระนะครับวันนี้ผมมีพระสวยๆวัตถุประสงค์ดีๆมาเปิดแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านได้ร่วมบุญกันอีกเช่นเคยครับ ด้วยบารมีของพระเดชพระคุณพระมงคลสิทธาจารย์หลวงพ่อรวยปาสาทิโกวัดตะโกอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ โดยเหล่าคณะศิษยานุศิษย์วัดท่าช้างอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองได้ขอพึ่งบุญบารมีหลวงพ่อรวยขออนุญาตจัดสร้างวัตถุมงคล รุ่นรวยเลื่อนสมณศักดิ์ย้อนยุคเหรียญรุ่น เลื่อนสมณศักดิ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อนำรายได้ทั้งหมด ร่วมบูรณปฏิสังขรณ์เสนาสนะ และถาวรวัตถุต่างๆภายในวัดท่าช้างจังหวัดอ่างทอง โดยจะมีพิธีพุทธาเทวาภิเษกในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ครับอีกสองวันครับ วันนี้ผมได้มาแบ่งปันด้วยกันทั้งหมดสองร้อยเหรียญครับ มีเนื้อทองทิพย์หนึ่งร้อยเหรียญเนื้อทองแดงรมดำหนึ่งร้อยเหรียญเป็นเหรียญพิมพ์ใหญ่นะครับขนาดเท่ากันกับเลื่อนสมณศักดิ์ปีห้าเก้าครับจำนวนการจัดสร้างนะครับเนื้อทองทิพย์สร้าง หนึ่งแสน เหรียญครับ เนื้อทองแดงรมดำสร้าง หนึ่งแสน เหรียญครับ ราคาร่วมบุญเช่าบูชานะครับเพียงเหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะครับค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับรับหนึ่งเหรียญมีค่าส่งห้าสิบบาทรับสองเหรียญมีค่าส่งห้าสิบบาทแต่ถ้าท่านรับสามเหรียญสามร้อยบาทพร้อมโอนเงินผมจะส่งให้ฟรีครับใครไม่สะดวกโอนเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ครับเก็บเงินปลายทางนั้นมีค่าส่งเจ็ดสิบบาทนะครับรับทราบกันทุกคนทุกท่านนะครับการันตีนะครับพระแท้จากวัดล้านเปอร์เซ็นต์ครับนะลักษณะของพิมพ์ทรงองค์พระนะครับจะเป็นเหรียญพิมพ์เสมาหัวตัดนะครับ ต้นตำรับนะสันนิษฐานว่าเป็นของหลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับโดยด้านหน้าของเหรียญเนี่ยจะมีรูปเหมือนหลวงพ่อรวยนะครับพิมพ์เต็มองค์อยู่ในท่านั่งสมาธินะฮะ ด้านข้างซ้ายขวานะก็จะมีอักขระยันต์กำกับอยู่นะครับแล้วก็มีพญาไก่แก้นะครับซึ่งจะบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับหาอยู่หากินเก่งนะครับ ถัดลงมาด้านล่างนะก็จะมีชื่อของท่านนะครับหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับ ลายขอบกนกนะฮะสวยงามนะครับ ผมขออนุญาตซูมนะครับให้ดูใบหน้าสวยๆคมๆนะฮะของหลวงพ่อรวยนะครับต้องบอกว่า เป็นการถอดพิมพ์นะมาจากเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะปีห้าเก้านะครับ แกะบล็อกได้สวยมากๆนะต้องบอกว่า เป็นเหรียญที่ จะบอกว่าเป็นเหรียญที่มีชีวิตนะครับนะหน้าของหลวงพ่อรวยนะฮะคมชัดมีมิตินะโดยเฉพาะจมูกนะฮะโด่งเป็นสันเลยนะฮะส่วนด้านหลังของเหรียญนะครับก็จะมีพัดยศนะครับ เป็นพัดยศของพระราชาคณะชั้นสามัญนะฮะแล้วก็มีอักขระยันต์นะฮะที่ ด้านบนนะเหนือจากพัดยศขึ้นไปนะก็จะมีพระคาถาหัวใจพระศิวลีนะครับณชาลีตินะด้านซ้ายของเหรียญก็มีชื่อรุ่นนะครับ รุ่นรวยเลื่อนสมณศักดิ์นะครับพระมงคลสิทธาจารย์อำเภอภาชีจังหวัดอยุธยาปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับนะโดยภาพรวมนะก็จะเป็น เหรียญที่ออกแบบได้สวยงามนะครับน่าเก็บน่าสะสมเป็นที่สุดครับนะฮะถ้าจะพูดถึงเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะฮะของหลวงพ่อรวย สมัยก่อนเนื้อทองแดงรมดำเนี่ยออกวัดเหรียญละสองร้อยบาทนะครับ ไม่มีคนเช่านะครับถูกมองข้ามนะฮะแต่ทุกวันนี้นะเป็นไงฮะเหรียญละเป็นหมื่นครับนะฮะใครที่นะฮะได้ราคาแบ่งปันจากผมไปวันนี้นะเพียงเหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะท่านยิ้มได้เลยนะครับอีกสักห้าปีสิบปียี่สิบปีนะท่านได้จับเงินหมื่นเงินแสนอย่างแน่นอนนะฮะประสบการณ์ก็มีให้เห็นนะครับหลวงพ่อรวยเป็นพระที่มีประสบการณ์เยอะทั้งแคล้วคลาดทั้ง คงกระพันนะทั้งเมตตามหานิยมค้าขายนะครับนะสำหรับใครที่นะรับราชการก็ดีนะไม่ว่าท่านจะเป็นครูเป็นตำรวจเป็นทหารเป็นหมอเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจก็ดีเป็นพนักงานบริษัทก็ดีนะถ้าอยากเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะเลื่อนขั้นเงินเดือนนะผมแนะนำให้บูชา รวยเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อรวยครับนะฮะสำหรับคุณสุภาพบุรุษผู้ใจดีนะครับและคุณสุภาพสตรีผู้ใจกุศลนะครับท่านไหนนะครับอยากจะร่วมบุญใหญ่นะเช่าบูชาวัตถุมงคลรุ่นรวยเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับผมจะแจ้งรายละเอียดนะในการติดต่อเช่าบูชาไว้ที่หน้าจอนะครับก็จะมีเบอร์โทรนะของผมนะศูนย์ เก้า ห้า สาม สอง ห้า เจ็ด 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 แปดนะแล้วก็มี ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะ หรือท่านไหนนะครับจะสแกน คิว อาร์ Code อยู่ที่หน้าจอนี้เพื่อเพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้เลยครับนะสุดท้ายนี้นะครับขอบารมีหลวงพ่อรวยนะครับจงดลบันดาลให้ทุกท่านมีสุขสมหวังดังปรารถนาทุกประการสำหรับวันนี้สวัสดีครับ